สำหรับวันนี้พาทุกคนมาดูการปลูกส้มโอแบบเสียบยอด แบบประหยัดต้นแข็งแรงแล้วก็ได้ผลดีนะครับ ก็คือการซื้อต้นพันธุ์ส้มโอนะครับที่ได้จากการเพาะเมล็ด อย่างเช่นต้นนี้นะครับเนี่ยถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยก็จะราคา 20 บาทนะครับเนี่ยอายุประมาณ 3 เดือนนะครับ ทีนี้การที่เราจะซื้อต้นส้มโอแบบเสียบยอดนะครับ มันจะมีราคาแพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 บาทนะครับ เราก็สามารถซื้อต้นพันธุ์นี้มาปลูกเลยก็ได้นะครับ ปลูกไว้พอมันโตนะครับ เราก็เอายอดมาเสียบนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมการปลูกนี้มันถึงได้ผลดีแล้วก็แข็งแรง ก็เพราะว่า ถ้าเกิดเรา เพาะในถุงนะครับ การที่เราจะเสียบยอดได้นะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ดังนั้น ต้นกล้ามันจะอยู่ในถุงประมาณ 6 เดือนนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของรากขดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาปลูกลงดิน รากของต้นกล้ามันก็จะแข็งแรง แล้วก็ชอนชัยไปในดินนะครับ รากก็จะแข็งแรง แล้วก็รากก็จะเยอะนะครับเมื่อต้นมันโตนะครับ ประมาณเท่านิ้วมือ เราก็สามารถเอายอดพันธุ์ดีที่เราต้องการเอามาเสียบได้เลยนะครับ วิธีนี้มันก็จะมีผลดีคือ1นะครับ ประหยัดนะครับ จากราคา100เหลือ 20 บาทนะครับ อันที่2ตั้งตัวได้เร็วนะครับ เพราะว่า เราเอามาปลูกตั้งแต่มันต้นเล็กๆนะครับ รากมันก็จะแข็งแรง รากมันก็จะขยายได้เร็วนะครับส้มโอต้นนี้ก็เป็นต้นที่เกิดจากการเอากล้าจากการเพาะเมล็ดนะครับ เอามาปลูก พอมันโตแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะของต้นส้มโอนะครับ ที่เกิดจากการเสียบยอดนะครับ โดยการปลูกต้นก่อน พอต้นมันใหญ่ต้นมันแข็งแรง เราก็เอายอดมาเสียบนี่ครับ ก็งามดีครับต้นนี้ก็อายุ ประมาณ 1 ปีเห็นไหมครับ ต้นแข็งแรงดีมาก ต้นใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยดูโคนต้น โคนต้นจะใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นรอยที่เราเอากิ่งพอดีมาเสียบนะครับ พอมันติดแล้วเราก็ตัดต้นเดิมออกนะครับ มันก็จะได้เป็น ส้มโอพันธุ์ดีเราต้องการนะครับทั้งหมดนี้เป็นส้มโอที่เกิดจากการเสียบยอดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการเสียบยอดโดยใช้ ต้นพันธุ์จากการเพาะเมล็ดนะครับ ที่ปลูกก่อน พอต้นไม่แข็งแรงแล้วเราค่อยเอายอดมาเสียบเห็นไหมครับ ก็เกิดดีทุกต้นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือยอดพันธุ์ดีที่เรา ได้เสียบยอดนะครับ นี่ ก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่คิดจะปลูกส้มโอนะครับ เราก็สามารถเอา ต้นพันธุ์ครับที่เกิดจากการเพาะเมล็ด เอามาปลูกให้มันแข็งแรงนะครับปลูกไว้มาสัก 3-6 เดือน พอต้นมันใหญ่เราก็หากิ่งพันธุ์เอามาเสียบยอดนะครับ ทั้งหมดนี้เลยครับเนี่ยเป็นต้นส้มโอที่เกิดจากการเสียบยอดนะครับ โดยการเอาต้น ที่เพาะเมล็ดนะครับเอามาปลูก แล้วก็เอายอดมาเสียบนะครับเนี่ยงามดีทุกต้นเลยนะครับ ข้อดีคือส้มโอจะแข็งแรงนะครับ อันนี้อายุ 3 ปีก็ออกลูกแล้วนะครับเนี่ยครับ เราอาจจะเด็ดทิ้งก็ได้ หรือจะเอาไว้ก็ได้นะครับเนี่ยอายุประมาณ 3 ปี ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับสำหรับการปลูกส้มโอแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนวิธีการปลูกส้มโอแบบประหยัด ต้นแข็งแรง ต้นโตไว แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าเจ้าของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ